สวัสดีครับผมบอลครับ
สวัสดีค่ะ
โอครับ
กิฟค่ะ
อยู่กับพวกเรา สาม คนอีกครั้งนึงครับผมกับช่อง IPOND TV นะครับ นี่ก็จะเป็น Reaction กับอนิเมะตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานใน อี พี ที่ สองร้อยหก นะครับ หลังจากเมื่อปีแล้วก็โหมี สอง เรื่องอะเนาะ
ครับ
ทั้งการจากไปของพี่ชินหมิง
อืม
ที่แบบว่า
เศร้ามาก
น่าหดหู่จริง เพราะว่าด้วยความที่ตัวละครพี่ชินหมิงเนี่ยเอาจริงๆเหมือนไม่ค่อยได้รับโอกาสอะไรหลายๆอย่าง
ไม่ค่อยมีบทมากนัก
แล้วพอจะมาเป็นบทแบบนี้ก็
ก็ไปแบบ
โอ้โห
จากไปแล้ว
เร็วเลย
แต่เขาก็ก็ทำให้รู้ว่าเขาแบบสู้สุดใจ
อืม
เพื่อแบบสื่อไหลเคอร์จริงๆอะอะไรอย่างงี้นะ แล้วก็มีเรื่องของฝั่งตัวของถังซานอีก
อืม
ก็ลงมาช่วยและล่าสุดก็กำลังจะต่อสู้กับตัวของ
ผมยุทธพิชิตมาร
มาร
อือฮึ
แบบโหยังดูเดือดเลย
เดือดมาก
จนถึงขั้นที่ว่าถังซานนี่กำลังจะแบบว่าอ่า
ปล่อยตีศูนย์เทพสมุทรเพราะว่าพมยุทธพิชิตมารใช้ทักษะที่เก้าแล้ว
อืม เออ ก็ต้องแบบว่าเค้นเอาเอาแบบว่า
แต่เขาพูดอยู่นี่ว่าเขารอจังหวะนี้อยู่
ใช่
อ่า
เราใช้ทักษะนี้อยู่
เหมือนเราปล่อยให้พรหมยุทธพิชิตมารนี่แบบว่าเผย
ปล่อยของเต็มที่
เอออะไรอย่างงี้นะครับ โอเคก็เดี๋ยวไปดูกันต่อเลยของ reaction ของอนิเมะเรื่องนี้ใน อี พี ที่ สองร้อยหก นะครับผม
ตอนที่ สองร้อยหก
รายงานใครกัน อ๋อเจ็บ
เจ็บ
พี่
เอากลับมาแล้วเหรอ
กิดอะไรขึ้น สถานการณ์ล่ะ
เรียนท่านแม่ทัพหญิงแม่ทัพห้าคนของเรารวมถึงพระมยุทธพิชิตมาได้รับบาดเจ็บเราทหารล้มตายนับร้อย บาดเจ็บสาหัสหลายสิบคน ที่เหลือหายไปไร้ร่องรอย ขอท่านบาทหญิงชี้แนะเราด้วย
แสดงว่ากลับมาแล้ว
พิชิตมารไม่เคยแพ้ใคร
เดี๋ยวคงย้อน
เกิดอะไรขึ้นกันแน่
อืม เดี๋ยวก็เห็น
ตอนแรกฝั่งเรามีหวังชนะ แต่จู่ๆเจ็ดประหลาดสื่อไหลเคอร์ก็โผล่มาพลิกสถานการณ์
ทักษะวิญญาณที่เก้าทุกชีวีพ้นทุกข์
ที่เก็บพลังวิญญาณจนถึงตอนนี้ก็เพื่อรอกระบวนท่าที่แบบที่สุดของเจ้า
เจอแน่
แสงรุ่งโรจน์ราวกับเทพเทวาจุติลงมา
เทพพิโรธคนสะอื้นตรีศูนย์อลหม่านไร้เทียมทานนี่มัน
ทักษะที่มาพร้อมดวงจิตเทพสมุทร
อย่างด้วย
เอกภพทะลวงมัน
เออ
โอ้โหแตกเลย
อุ้ย
เอกภพทะลวงมา
รับไฟโทสะจากตรีศูนย์เทพสมุทรไปซะ
โอ้
พลังเทพอ่ะ
อะไรกันเนี่ย
อุ้ย นี่ไง
โอ้โห
หมดกันภัยความมั่นนี้
มีเพียงผู้สืบทอดของเทพสมุทรที่มีสิทธิ์ครอบครองหรือว่าถังซานถูกต้องพิสารเป็นผู้สืบทอดของเทพสมุทรแล้ว สี่ปีมานี้ฝีมือของอาจารย์พัฒนารุดหน้ามากจริง
จริง
เมื่อกี้วิ่งหนี
ๆพลังของอาวุธเทพเลย
หนี
หนีเลย ตายอีน่าต้องตายอีเจ้าเมืองอ่ะ อุ้ยนี่ไงมึงเรียบร้อย
เรียบร้อย
อุ้ยสลายเลยอ่ะ
ตามคาด
นี่แหละอีกบฏ
หายไปเหมือนดีดนิ้ว
สารนี่เจ้า
โอ้ย
ทั้งรักทั้งเกลียด
ถังซาน บุญคุณความแค้นของเรา ควรจบสิ้นสักที
ยังไม่ตาย
ผู้ทำพิธี ข้าทำเรื่องที่ท่านสั่งไม่สำเร็จ ขอโปรดลงทัน
อุ้ย
ลงทันจริง
ได้ยินว่าถูกถังซานโจมตีจนล่าถอย
พลังวิญญาณเต็มเปี่ยมยืดหยุ่นดังใจนึกไม่ถึงว่าพลังนายน้อยจะน่ากลัวเช่นนี้
ข้าส่งสารไปให้ปีปีตรงแล้วเจ้าเจ็บหนักยังไม่หายกลับไปพักผ่อนก่อนวันหน้ายังมีโอกาสให้เจ้าแก้มือได้สร้างความชอบ
โปรดวางใจความอัปยศครั้งนี้ข้าต้องเอาคืนแน่
ไปฝึกมาเพิ่มเนาะ
ถังซานทรงเป็นคู่ต่อสู้ที่ข้านับถือท่านปู่ การทดสอบที่แปดของข้าเริ่มเมื่อไหร่
ใจร้อนไม่ได้ ทุกอย่าง ต้องเชื่อฟังการชี้นำของทูตสวรรค์
โอ้โหรอยเลือดเลย
เป็นไงบ้าง
โอ้ย ถูกครับ
นึกไม่ถึงว่าจักรวรรดิจะซื้อตัวเจ้าเมืองซีหลู่ไป ข้าปกครองไม่เคร่งครัด
ฝ่าบาทเสวียเปิงไม่ต้องคิดมาก ข้ามั่นใจเต็มร้อยว่าเทียนโตจริงใจร่วมมือหากไม่ใช่เพราะออกหลังเข้ามาถึงทันเวลาตอบสู้สถานการณ์มีผู้ทำพิธีคนที่เจ็ดแห่งจักรวรรดิให้ล่าถอยเกรงว่าจะมีคนบาดเจ็บล้มตายมากกว่านี้
ความก้าวหน้าของพลังอาจารย์ ไปไกลมากจนข้าตามไม่ทัน เมื่อคราวนั้นที่ข้าลงมืออย่างฝีมือของถังซาน ตอนนี้เจ็ดประหลาดสื่อไหลเคอร์ล้วนมีไม้เด็ดกันทุกคนพลังไม่ธรรมดาคลื่นลูกใหม่สาดซัดคลื่นลูกเก่าแล้ว
คนรุ่นหลังพังอาจถือว่าเป็นความหวังไม่ใช่เหรอ
เสด็จพ่อฟาบาเซียเปิงทุกอย่างพร้อมแล้วเชิญด้านนี้
ตราบใดที่อยู่บอกว่าฝั่งเดียวกันก็ไม่ต้องกลัว
จากนี้เราจะร่วมกันต่อต้านจักรวรรดิวิญญาณยุทธอย่าง เราจะได้คำตอบจากการพบกันครั้งนี้
ฟาบาที่เคารพทั้งสอง สถานการณ์ปัจจุบันไม่เป็นผลดีต่อเรานะ ทุกครั้งที่ประมือกัน จักรวรรดิวิญญาณยุทธจะส่งวิญญาจารย์มาสู้กว่าเท่าตัวจัดการได้ยาก ตอนนี้ชายแดนเราทั้งสองถูกทหารจักรวรรดิวิญญาณยุทธล้อมเอาไว้ หากเสียฐานทัพก็ไม่อาจคาดเดา
ข้าคิดว่าแม้สถานการณ์ตอนนี้จะล่อแหลมแต่ก็ใช่ว่าจะสิ้นหวังสักทีเดียวจักรวรรดิวิญญาณยุทธถึงจะดูน่ากลัวแต่ก็ยังมีจุดอ่อนที่ทำให้พังพินาศได้
ท่านอาจารย์ท่านหมายถึง
ฐานราก ทำสงครามใช่ว่าจะใช้แต่ฝีมือการรบแต่ต้องดูภูมิประเทศด้วยจักรวรรดิวิญญาณยุทธแม้มีพลังวิญญาณจารย์ที่ยิ่งใหญ่แต่วัฒนธรรมการเมืองไม่ดีเท่าไหร่หากพูดถึงความมั่งคั่งและเทคโนโลยีแล้วยังห่างไกลกับเทียนโตและซิงหลัว
มิน่าล่ะจักรวรรดินั่นถึงช่วงชิงสินแร่กับเกษตรกรรมของเราบ่อยๆดูจากกำลังคนของพวกเขาตอนนี้เสบียงอาจมีไม่พอสำหรับการรบยืดเยื้อ
ถ้างั้น กลศึกเพื่อโค่นจักรวรรดิวิญญาณยุทธก็คือสงครามยืดเยื้อบีบให้พวกเขาต่อสู้เต็มที่จนเสบียงหมด
ทูตฝ่าบาท ถังซานเสนอว่าเราควรใช้เมืองซีหลูเป็นที่มั่น ด้วยเมื่อวานเราชนะ
จักรวรรดิฮาเกิ
ตีคืนดินแดนโดยรอบที่เสียไป เมื่อสร้างทางลำเลียงเสบียงเสร็จ
จักรวรรดิเทียน
มุ่งหน้าไปรังศัตรูโจมตีจุดยุทธศาสตร์ของพวกมัน
ดีกษัตริย์ซิงหลัวทำศึกมาช่วยชีวิต เรื่องบัญชาการมีประสบการณ์มากกว่าข้า กำลังทหารในเมืองซีหลู ต้องรบกวนพระองค์แล้ว
ขอทรงไตร่ตรองเมื่อก่อนจักรวรรดิเทียนโตปกครองเมืองซีหลู
ร่วมมือกันก็ห้ามระแวงกัน หากแค่เมืองเดียวข้ายังไม่ไว้ใจ จะฝากฝังตั้งจักรวรรดิได้ยังไง
โอ้โห
วันนี้ทหารในเมืองซีหลูไม่แบ่งแยกจักรวรรดิ รวมเป็นกองทัพพันธมิตร กษัตริย์ซิงหลัวมีอำนาจสั่งการทั้งหมดทรงคิดเช่นไร
ได้และเมื่อฟาบาเสวียเปิงเชื่อใจข้าเช่นนี้ข้าจะไม่ทำให้ผิดหวัง หากกองทัพเรารุกคืบสำเร็จจักรวรรดิวิญญาณยุทธต้องสั่นสะเทือนสถานการณ์ชายแดนจะคลี่คลายลงแน่นอนถึงตอนนั้นกองทัพพันธมิตรของทั้งสองจักรวรรดิเราร่วมมือเพื่อช่วยเหลือกัน
ท่านอาจารย์ขอให้หอว่องไวสำนักถังดูแลการสื่อสารด้วยแจ้งข่าวอย่างทันท่วงที สั่งทุกกองทัพให้ใช้กลศึกซุ่มโจมตีเป็นหลัก ยืดเยื้อสงครามรักษากำลังคน
สำนักถังยินดีให้การสนับสนุน
ทุกท่านจักรวรรดิวิญญาณยุทธทำชั่วมหันต์บัดนี้จักรวรรดิสิงหลัวกับเทียนโตล้วนร่วมมือกันไม่มีแบ่งแยกร่วมต้านศัตรูแกร่ง
ไม่มีแบ่งแยกร่วมต้านศัตรูแกร่ง
เสด็จพ่อฝ่าบาทเสียเปิง เจ็ดประหลาดสื่อไลเคอร์ยินดีร่วมสู้ แต่ข้าเป็นพี่ใหญ่เจ็ดประหลาดผมว่าฝ่าบาททั้งสองจะรับปากเราเรื่องหนึ่ง
มู่ไปมีอะไรว่ามา
เมื่อวานเสี่ยวซานแสดงพลังของเทพสมุทรฟ้าดินสั่นสะเทือนแต่อยากให้เขาได้ฝึกฝนต่อ ทำการทดสอบที่เหลือให้สำเร็จ กลายเป็นเทพสมุทรแท้จริง
แม้สำเร็จการทดสอบจะสำคัญแต่ข้าก็เป็นห่วงทุกคนที่อยู่แนวหน้าด้วย อย่างน้อยรอให้สถานการณ์คงที่ก่อนค่อยตัดสินใจ
พี่ซาน นี่ไม่ใช่เพื่อท่านคนเดียวการศึกยากคาดเดาไม่รู้จักรวรรดิวิญญาณยุทธยังมีไม้เด็ดอะไรอีกถ้าท่านเป็นเทพเร็วก็จะยิ่งช่วยเราได้มากและเราก็เชื่อว่าท่านจะช่วยคืนชีพให้เสี่ยวอู่ได้ เมื่อถึงตอนนั้นเจ็ดประหลาดรวมไปหนึ่งถึงจะสมบูรณ์แท้จริง
ถ้างั้นก็ เราออกหลันห้าวเป็นเทพรีบกลับมาร่วมสู้ศึก
ต้องรีบแล้ว
ต้องรีบ
พอเฉียดหลังเสียก็รีบเหมือนกัน
โอเค
งานด่วนงานด่วน
กลับไปฝึกต่อ
อ่ะฟื้นฟูก่อน เละ รีโนเวท
เขาถ่ายดีนะเขาใช้โดรนถ่าย long take นะ
เกลียดเกลียดเขาว่าโดนถ่าย long take
เสร็จเร็วมาก ทำแบบเร็วมากเลย
เนี่ยเขาใช้โดรนบินดีนะเนี่ย
บินดีมากถ่ายดีมาก
location สวยหาที่ไหน
หาที่ไหนเออ
ชุดน่ารัก
น่ารัก
ชอบความมีหูกระต่าย
โอ้ย
มีชุดทั้งคู่เลย
ไปแค่สองคนเปล่า ไปฝึกสองคน ที่เหลืออยู่นี่ เหมือนแบบว่า
รักษาตัว
ความหวังอยู่ที่ถังซานแล้ว
เอาเว้ย
โอ้ยจบไปแบบไวๆ
ใช่
แต่ก็ดีนะก็แบบเคลียร์ว่าแบบอ่ะไอเรื่องการต่อสู้ก็จบไปแล้วฝั่งของโพยิพิชิตมารก็ได้รับบาดเจ็บเพราะว่าคงไม่คาดคิดว่าคู่ต่อสู้นี่จะเป็นถึงระดับผู้สืบทอด
อืม
เออเทพสมุทร
ใช่
แล้วแบบโหดึงตีศูนย์ออกมาใช้แบบใครจะสู้
ต้านไม่ได้เลย
แตก
บองแตก
กลับไปกลับไปก็คือแบบว่าเหมือนไปอ่ะไปต้องไปรักษาตัวเองอีกแล้วก็เหมือนจะคอยกลับมาแก้แค้นอีกทีนึงอะไรอย่างนี้ก็ต้องเร่งแล้วแหละเพราะว่าฝั่งของเชนเซียก็อยากจะทำบททดสอบที่แปด
เพื่อให้สำเร็จ
ทีแล้วอะไรอย่างนี้นะส่วนทางซานเองก็อ่ะหลังจากเคลียร์ปัญหาตรงนี้เสร็จปุ๊บก็อ่ะฝั่งซิงหลัวกับเทียนโตก็มีการวางแผนกันอย่างดีว่าแบบอาจจะใช้เมืองเมืองนี้แหละเมืองอะไรนะซีซี
ลู
ซีลูหรือซีลูวะ
นั่นแหละ
เออนั่นแหละทั้งเมืองนั่นแหละนะครับผมเออก็แบบว่าใช้เป็น
เป็นฐานที่ตั้ง
เออที่ตั้งเพราะไหนๆก็อยู่ที่นี่แล้วนะก็จัดการตรงนี้เรียบร้อยแล้วก็มอบหน้าในการสั่งการทุกอย่างให้กับตัวของจักรพรรดิแห่ง
ซิง
หลัว ก็เหมือนเป็นการซื้อใจกันแหละ
เพราะว่าเขาชำนาญมากกว่า
เออแบบจับมือด้วยกันแล้วก็ต้องแบบเป็นหนึ่งเป็นเป็นหนึ่งเดียวกันไม่มีการแบ่งแยกอะไร
ก็ทำสงครามโดยการใช้แบบทำเป็นสงครามยืดเยื้อเพราะว่าเขาบอกว่าจักรวรรดิวิญญาณยุทธเนี่ยมีแบบ
ทรัพยากรน้อย
ทรัพยากรน้อยเสบียงน้อยอะไรอย่างเงี้ยถ้าทำสงครามยืดเยื้อเนี่ยมันคือการบีบบังคับให้แบบว่าเสบียงหมดไวๆอะไรอย่างงี้เออ
ซื้อเวลาด้วย
ซื้อเวลา
อย่างนึงก็คือเหมือนส่งผลดีต่อตัวถังซานเองด้วยจะได้กลับไปฝึกเพื่อที่จะได้แบบว่าเลื่อนขั้นเป็นเทพเทพสมุทรแบบเต็ม
ประมาณว่า ถังซานรีบกลับไปฝึกเร็วๆนะอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าถ้าเป็นเทพเร็วก็จะยิ่งช่วยได้มาก
เขาหวังหมู่บ้าน
เออถูกต้อง
แล้วก็คนอื่นในเจปราศิลป์ก็ยังอยู่ที่นี่คอยแบบช่วยเหลือดูแลอีกทีหนึ่งก็เอาละสนุกแน่แล้วเดี๋ยวจะฝั่งของตัวของอ่าหน้าหน้าอีกอุเลน่าของเราก็ทั้งรักทั้งเกลียดตอนนี้ก็แต่ออกออกแนวเกลียดเต็มตัวนะเหมือนแค้นมากกว่าเนาะ
ก็ต้องแบบอยากจะชำระแค้นให้มันจบสิ้นไปกับความรักครั้งนี้ด้วย
ความรัก
กูเกลียดมากจบสิ้นไปเพราะว่าความรักครั้งนี้
ให้มันแบบว่าให้มันจบจบกัน
ไปรักตอนไหนไปรักกันที่เมืองแห่งการสังหารนั่นแหละเออ
ไปรักคนเดียวด้วยนะคนอีกคนนึงเขาไม่ได้รักด้วยเออก็ไปไปกำเนิดรักอย่างเดียวอ่ะก็ขอให้มันจบสิ้นตรงนั้นแหละเพราะว่าฝั่งพี่น้องเขาก็แบบบาดเจ็บ
เจ็บ
หนักในกันทั้งคู่มันก็เลยเกิดความแค้นไงอ่ะก็ไปรอดู อี พี หน้าแล้วเพราะน่าจะเป็นใน part ส่วนของการที่ถังซานเนี่ยต้องกลับไปฝึกเพื่อเลื่อนขั้นเป็นเทพสมุทรแบบเต็มตัวแล้วก็ชุบชุบชีวิตเสี่ยวอูกลับมาแบบสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกทีหนึ่งนะครับก็ไปรอดูกันต่ออีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับโอเคแต่นี้ก็จบแล้วสำหรับ Reaction กับอนิเมะตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานใน อี พี ที่สองร้อยหกนะครับก็หวังว่าจะ enjoy แล้วก็สนุกไปด้วยกันนะครับก่อนจากกันไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับแล้วก็ฝากแท็ก IPOND TV ภูตถังซานแล้วก็แท็ก IPOND TV ใน Twitter ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เราสามคนก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ไปเจอกันใหม่ทีหนึ่งกับ Reaction ใน อี พี หน้านะครับผมวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ